คลองลัดหลวง คลองหลักของเมืองพระประแดงเรานะฮะ คาเฟ่เจ๊กลงโอ่ง คลองสะอาดขึ้นคลองสะอาดขึ้นมาตามเรามา ตากล้องต้องเดินทางนู้นแล้ว นะครับ ที่นี่คือศาลเจ้าพ่อสิงหนาท บูรณะขึ้นมาใหม่คุณพ่อผมเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนมันอยู่ติดริมคลอง แล้วก็ตามกาลเวลามันก็ผุพังแล้วก็ทลายลงคลองไปนะฮะอันนี้คือที่เราบูรณะขึ้นมาใหม่นั่นเองหนึ่งในศาลเจ้าพ่อของชาวรามันนะอยู่ด้านหน้า บ้านเชียงใหม่ บ้านเชียงใหม่ก็คือหนึ่งในบ้านมอของเมืองพระประแดงเราเดี๋ยวให้ตากล้องเก็บบรรยากาศในนี้ได้เลยนะฮะ สาธุท่านสมาชิก แยก86เข้าไปก็เป็นศาลเจ้าพ่อป้าฮะเมินนะฮะ เลาะริมคลองเราไปเรื่อยๆนะ ไปโซนบ้านตาก็เป็น ศาลเจ้าพ่อป่าจุปองเลยไปหน่อยก็เป็นศาลเจ้าพ่อฮาเริน นะ ตรงเข้าไปเรื่อยๆก็เป็นศาลเจ้าพ่อเวหาลาวด้านในก็มีศาลเจ้าแม่เวหาลาวแต่ผมอยู่ที่ วัดกลางตรงเจดีย์3องค์สีทองนะครับคือศาลเจ้าพ่อสิงหนาทนั่นเอง นะก็ช่วยการรักษาความสะอาดด้วยนะครับ เวลาช่วงงานเทศกาลอะไรเราก็จะมีการจัดบ่อนสภาตรงนี้ นะคะจะมีการรำถวายเจ้าพ่อตรงนี้หรือเปล่าผมไม่ทราบนะเดี๋ยวลองดูกันนะฮะบางคนอาจจะไม่รู้ไงผ่านไปผ่านมาผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับที่นี่นะวันนี้เราก็เลยมานำเสนอนั่นเอง นะฮะ เข้ามากราบสักการะบูชาได้ถ้าเกิดใครว่างเข้ามาทำความสะอาดได้นะถือว่าเป็นบุญกันไปเนี่ยถ้ามีไม้กวาดผมกวาดไปแล้ว นะครับอยู่ตรงโซนว่าการที่จอดรถมีไหมเพียบ ที่จอดรถมากมายฝากท้องได้เช่นกันกับข้าวแกงบุฟเฟ่ริมคลอง49 บาทกินไม่อั้นตักไม่อั้นแต่ของเดียวกินให้หมด นะนี่ก็คือของดีๆเลยเนี่ยอยู่ติดกันเลยวัดกลางข้าวแกงบุฟเฟ่ริมคลองและศาลเจ้าพ่อสิงหนาทเมืองพระประแดงเรานั่นเอง นะ มารับชมกันได้นะ อ่ะเก็บบรรยากาศริมคลองไปวันนี้ลมเย็น อยู่แถวนี้ดีอย่างคือลมมันเย็นไง อยู่ริมคลองริมแม่น้ำเนี่ยนะ แล้วก็ตรงศาลเจ้าพ่อก็มีต้นหูกวาง ขนาดใหญ่อยู่ มันก็เลยร่มได้นะ อยากจะเครื่องดื่มให้มันสดชื่นโน่นคาเฟ่เจ๊กหลงโอ่งของหมวยหมวยเพื่อนผมเอง นะฮะ เห็นได้ข่าวตรงนี้มีก๋วยจั๊บเนี่ยใช่ป่ะกิกกี้ใครกินก๋วยจั๊บเจ้านี้ป่ะ กิกี้เคยกินก๋วยจั๊บเจ้านี้ไหมเป็นไงบ้าง อ้าวกีกี้สีสยามนะฮะคอมเมนต์มาแล้วรสชาติอร่อยอ้าวเดี๋ยวเร็วนี้ผมจะบุกยังไม่เคยกินเมื่อกี้ขับผ่านมาไง วันก่อนผ่านมาคนก็เยอะแต่นี่รู้สึกเขาเก็บแล้วเพราะของเขาหมด ฝากไว้ด้วยและนี่ก็คือสิ่งดีๆของเมืองพระประแดงเราอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับคือขึ้นรถเนี่ย ขึ้นสะพานใหญ่ไปนะก็จะเห็นอยู่ตรงจุดเนี่ยเล็กๆนะฮะมีเรื่องราวดีๆอะไรก็ ส่งข้อมูลให้กับทีมงานเรามานะครับเดี๋ยวเขาก็จะรวบรวมข้อมูลมาบอกผมเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านไป ทำรายการแล้วก็ถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE นะครับมาดูสิ่งดีๆในเมืองพระประแดงเราและพื้นที่ใกล้เคียงเรานั่นเองนะฮะขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการเราเข้ามาผมก็จะไปถ่ายทอดนำเรื่องราวดีๆมานำเสนอต่อไปวันนี้ผมจบอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อสิงหนาทตรงเจดีย์สามองค์สีทองวัดกลางเมืองพระประแดงเรานั่นเองคราวหน้าผมจะพาท่านไปดูเรื่องราวอะไรอีกติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ สาธุ